โอเคเรามาขอลุ้นกันนิดหน่อยมา ตอนแรกสีนี้ผมก็เปิดไปแล้วนะครับผมได้ เดี๋ยวให้ดูแป๊บนึง ประมาณสิบเก้าตัวสุ่มนะครับ เอ้ยวันนี้ไม่ได้พูดเดี๋ยวได้ให้ให้ จบแล้วจบแล้วไม่เป็นไรครับผมดูว่าเรามาดูกันว่าคุณดูได้อะไรบ้างคอมเมนต์ได้นะครับมาเรามาเปิดสีฟ้ากันดีกว่า ปั๊ม สวย ต่อต่อ โง่อันนี้โง่อันนี้โง่ <laughs> โง่จัด คนดูคนดูได้สีอะไรอ่ะ คนดูได้สีอะไรบ้างอ่ะ โอ้โห แมวอันนี้ดิเกม สวยสิบตัวสุ่มผมมียี่สิบเก้าตัวสุ่มแล้วครับ มาขอตัวสุ่มมาอีก เฮ้ยมาเอาให้อะไรให้อันนี้แดนเนี่ย เฮ้ย แมวอันนี้ดิหนุ่ม หนุ่มหนุ่มเจนมีถึงระดับได้บ้างเนี่ย ห้าห้าถึงห้าถึงเจ็ดไอเชี่ยได้ได้แต่อันนี้ให้กู เจนดิหนุ่ม เฮ้ยกดฟ้ามาสวย กดฟ้ามาอีก กดฟ้ามาสองตัวติด ไอ้ไม่เอาเขี้ยวไม่เอาเขี้ยวพยักดิเอาสิบตัวซุ่มดิ เฮ้ยกดฟ้ามาสามตัวละ เฮ้ยเคียวอีกเหรอเนี่ย ไม่เอาเคียวเดี๋ยวครับสลอเคียวอีกแล้วขอตัวซุ่มอ่ะรอบสุดท้าย เอ็งว่าไงโอ้โห เอากัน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 มันคือสเต็ปครับดู เอ้ยเราจะแค่แบบนี้ ผมขอปิดแล้วนึงเขาดูดูก่อนเลย ขอโทษนะ หนึ่งสองไป มานะครับผมก็ไม่รู้ว่าได้อะไรคนดูดูก่อนผมเลยนะครับ
โอ้เกลือไอ้เหี้ย
โอ้โหเกมเรียบร้อยชีวิต
บายบายเลยไอ้เหี้ย
บาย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  สุ่มมา มาครับมาดูเรามา
กินได้ไอ้เหี้ย
เอาตัวสุ่มมาสุ่มกันเลยดีกว่ามา นี่ สุ่มนี่เอาซิลฟี่ยี่สิบเก้าตัวสุ่ม ไม่เบื่อเกมอ่ะ
โอ้ยเหี้ยถ้าได้วันนี่กูซูมเอาการันตีเรื่องปะ
โหดูดูดูกบฟ้าผมผมได้มาห้าสี่สี่ห้าตัวโอ้โห มา สามสิบตัวสุ่มขออนุญาตสุ่มเลยแล้วกันนะครับ
โอ้เหี้ย
นึกว่าจะได้เหมือนเขาหน่อยโอ้ชีวิตเกมกู
จบข่าวไอ้เหี้ย
มันจะมีคนได้อันดับหนึ่งไหมเนี่ย
เพื่ออย่างวะไอ้เหี้ย
ซิลฟี่ซิลฟี่เฮียอะไรสัก
โอ้โห กูลืมมาคาดหวังแล้วไอ้เหี้ย
คนเลย โอ้โหชีวิต
กูบ่คาดหวังแล้วจังหวะนี้
เป็นไงล่ะครับ เออเจ็บหัวเลยกู
ไอ้เหี้ยตื่นมากูกูใครให้เลยว่ะ
คาดหวังเรื่องนานกูเพิ่งตื่นเลยผมเพิ่งตื่นนะครับดู
ไอ้เหี้ย
ซิลฟี่โอ้ได้มาตัวตลกอีก เย้สองครั้งสุดท้าย พูดจริงซิลฟี่ออกจะได้ครบโคโลโบเทพคู่เทพอันดับหนึ่งของเกม
แต่ไอ้เหี้ย
ชีวิตโคตรยุ่ง วัยรุ่นเล่นเกม ซิลฟี่ ซิลโอ้โหเมอร์รี่เอาสุดท้ายแล้วเนี่ยโอ้ยจะหมดแล้วว่า เซไป รอบสุดท้ายฝากเอาไว้ ให้กับซิลฟี่หรือว่าฟิต โอ้โหไม่กี้ เจ็บหัวเว้ย
เกมลิ้นละไอ้เหี้ย
เฮ้ยผมมีคนคนดู ผมยังมีอยู่ ไปซื้อตั๋วกาชาก่อน ใบสุดท้าย
เกมเล่นกูละไอ้เหี้ย เอ้า
มา เก็บใส่เก็บใส่ก้นหน่อยมานี่
เดี๋ยวไปกินข้าวมันไก่กันนะได้จิบุญนะ กะ
กดดีๆ
เดี๋ยว ในซีมือนั่นน่ะด้วยกัน
เอาผมกดแล้วครับจังหวะนี้ว่าไงครับตั๋วกาชาจะออกไหมหรือไม่แล้วมือไม่ใช่ตั๋วกาชาดิ โอ้หน้าจอค้างโอ้ เจ็บหัวเอ้ยแม่งไปได้วะ โอ้ ขอขอวิววี
ขออย่างเหรอ ฮะ แต่กี้กูได้นี่มาร้อยอันหมดเจ๋อ
กินน้ำกันละน้ำเกมน้ำเกมนี่ละน้ำนะกินน้ำปะ
ซิฟี่ โอ้โหพี่โก้ริมหาดโอเคครับแล้วไปเจอกันคลิป